แกะก็แกะไม่แกะช่วยเลย ของมาก็ไม่แกะช่วยเลย ถามหน่อย เลี้ยงมาเนี่ย มีประโยชน์อะไรบ้าง แต่ละวัน เปลืองข้าวเฉยๆใช้ก็ไม่ไป ทำอะไรก็ไม่ได้ มีแต่กินกับดื้อกับซน คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ ฮะ แล้วพูดจะยังมาง่วงหน่อยเห็นไหมแล้วก็ลองง่วงอีกแล้ว หนูไม่มีประโยชน์อะไรเลย วันวันมีแต่กินแล้วก็นอนแล้วก็หายใจทิ้งไปวันๆทำตัว ใช้งานกันไปไหนก็ไม่ได้ ต้องมาลุ้นอีกว่าหลุดไปไหนไปกัดไก่เป็ดกัดใครอีก ออกบ้านแต่ละทีก็วุ่นวาย ทั้งคู่เลยมาฟังพ่อบ่น มันนี่ขึ้นมาฟังพ่อบ่น โว้ย นางร้องอย่าเพิ่งเอ๊ะกระเจ้ามึงเอ็นลูกว่าเอ๊ะ เอ๊ะบ่นได้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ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 ฟังพ่อบ่นก่อน ฟังพ่อพูดก่อน โอ๊ยอย่าหัว เออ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 หัวหัว โอ้ โคตรแม่มึงเฮ้ย ปิดยังไงนี้ ฟัง มึงคือกัน ฟัง เสียงดังเลย แต่ละวันทำอะไร หน้าโง่ปึกกับปึกแค่ยังว่าเป็นมึงมีหมาเป็นหมาคนมีความรู้สึกว่าดิฮะ กูตีจังบ่อยนั่งมึงอยู่ซื่อๆเป็นว่าดิ หูจักหายจักดาวเลยไง โอ้ยมาออกไปก่อน ถอยพาลูกออกไปก่อน กำลังปรับทัศนคติบักข้าวเจ้าอยู่ออกไป ข้าวเจ้า คือพ่อเนี่ย หัวไปไหนวะ เอาทางพี่ป่ะเอาไหม ถ้าพ่อสอนอ่ะหันหน้ามาดีๆหันหน้ามาดีๆหน้ามาดีคุยดีๆฟังพ่อ เข้าใจยังถามอ่ะ คือแต่ละวันทำประโยชน์อะไรให้พ่อบ้าง หนูทำอะไรประโยชน์ให้พ่อบ้างเนี่ย อาบน้ำก็อาบเองไม่ได้ แปรงฟันเองได้ไหมเนี่ยฟันเหลืองๆเนี่ยแปรงฟันเองได้ไหมก็ไม่ได้ หูก็ต้องมาเช็ดให้ น้ำก็ต้องมาอาบให้ นี่ก็มาต้องเช็ดให้ แล้วก็มาต้องทำตัวเปื้อนอีกเปื้อนแต่ละวันก็เปื้อน ออกไปเล่นน่ะเรียกก็ไม่ฟังหูก็ไม่ฟัง กลับมาก็กินกินแล้วก็นอนบางทีก็ไม่กินข้าวอีก ฮะ ต้องให้ทำยังไง คือไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยเลี้ยงมานะ ให้พ่อไปปล่อยวัดไหมลูก ฮะ ถ้าหนูไปปล่อยวัดหนูจะได้แบบว่าการนั้นโจรขึ้นบ้านหรือคนหน้าแปลกเข้าบ้าน มึงก็ไปต้อนรับเขา คนหน้าแปลกคนแปลกหน้ามึงก็ดีด้าดีด้าโอ้ยรักเขาจังเลย วันก่อนไม่ใช่วันก่อนดิประมาณ 2-3 เดือนก่อนมั้งโจรขึ้นบ้าน ไปดูกล้องวงจรปิด มึงก็ไปเล่นกับเขา โจร นี่อินดี้เกินไปลูกคือไม่มีประโยชน์เลยลูก อันนี้พ่อพูดจริง หนูไม่มีประโยชน์เลยตั้งแต่เลี้ยงมา แล้วก็ดื้อดื้อด้วยอ่ะเจ้า หนูดื้อหนูซนด้วยหนูไม่มีประโยชน์เลย ใช้ก็ใช้ใช้ไม่ไปอีก ใช้งานก็ไม่ไปใช้ก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ บ้าสี่อย่างเดียวเด้าเงือกเงือกอยู่ ติดหนักแล้วนะเนี่ย ให้พ่อทำยังไง ฮะ ฮะหนู ให้พ่อทำยังไงแต่ละวันเนี่ยเปลืองแอร์ด้วยนะ ค่าไฟก็เปลืองค่าข้าวก็เปลืองกินก็เปลืองสวยมานี่ สวยด้วยตัวหนึ่ง สวยนอนลงนอนลง สวยด้วย วันๆทำอะไรบ้าง ปากกระเหม็นเนี่ยแปรงฟันเป็นไหมโอ้โหฟันเหมือนข้าวโพดเลย เอาคือมาถามต่อ ฟันเหมือนข้าวโพดเลยเนี่ย
เรื่อง
เลี้ยงสวยแล้วนะ แรง ยังไม่ยานะพ่อพูดอ่ะสำนึกไหม พ่อพูดอ่ะ เนี่ยแต่ละวันเนี่ย ก็อย่างเงี้ยแต่ละวันน่ะ ข้าวเจ้าพ่อสอนข้าวเจ้าอยู่ลูกข้าวสวยไม่เอาข้าวสวยอย่าขัด ข้าวสวยอย่างงอแงเวลาพ่อด่านะข้าวสวยอย่างงอแงเวลาพ่อสอน ข้าวสวยอย่างงอแง เออด่ามันเลย เออดุมันเลยมันไม่ฟังนะมันเนี่ยไม่มีประโยชน์กันเลย ฟังไหมเวลาพ่อถามเนี่ย มึงเหมือนกันเนี่ยทุกตัวเลย แต่ละวันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย เออจัดการเลย เคลียร์นะ สั่งสอนกันด้วย วันๆน่ะ เนี่ยสร้างแต่ปัญหากัดเกิดไปหมดดูในห้องเนี่ยดูในห้องนี้โอ้ห้องเก็บแล้วเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ เนี่ยแต่ละวัน พูดให้มันฟังไหมพูดให้มันฟังไหม พูดให้มันฟังไหมฮะ พูดให้มันฟังไหม พูดให้มันฟังไหมเนี่ย หมาตัวอื่นเวลาเขาทุบนะเขามีความรู้สึกเหมือนนี่มึงอะบ่รู้สึกอย่างนี้มึงบ่รู้สึกยากอย่างเลย ตัวอื่นเขานี่ไงอีสากไปแล้วนะพูดอีสากไปแล้วอีสากย่านเนี่ยนะอีสากย่านมาเขาเหนียวเหนียว นี่ โอ้มันยากอยู่ด้วยล่ะ มันถึงยากตรงนี้มันความรู้สึกซ่า พ่อพูดนี่ฟังไหม ฮะสองตัวฟังอ่ะฟังพ่อพูดนะเข้าใจไหมต่อจากนี้ดื้อน้อยลงเข้าใจไหมดื้อน้อยลง เข้าใจไหม ฟังพ่อ ดื้อน้อยลง ทำตัวดีๆเข้าใจไหม ฟังพ่อนะ ดื้อน้อยลงนะคะทำตัวดีๆ นะสร้างความคิดหายให้มันน้อยลงก็พอโอเคไหมฟังพ่อไหมเนี่ย นั่น ไปนั่งข้างหลังเลยไปนั่งข้างหลัง ฟังไหมยังมาเถียงอีก ไปข้างนอกเลย ไปอยู่ข้างนอกบ้านเลย ไปข้างนอกบ้านไป ไปตัวเดียวแหละ อ่ะไปออกไปกับเขาออกไป โอเค ออกไป ไล่ออกเงี้ยเก่าของอยู่พอละบุ้ยวอเซ็ต ทำอะไรทีเนี้ย ทำอะไรต่อ สอนอ๋ออยากมานั่งพ่อฟังมาฟังพ่อพูดข้างในเหรอ โอเค โอเครู้เรื่องอะไรใช่ไหมหอมแก้มกัน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บใหม่ รักกันรักกัน รักกันรักกันรักกันเดี๋ยวรักกันรักพ่อแบบ ไปเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำนะไม่ดื้อนะฟังคะฟังนะ